เหมือนดาราเลยว่ะ
ก็ดาราเธอ
ไปสามสองหนึ่งอ่ะเพิ่งกลับมาเลยเนาะพี่กิ้นเนาะ
อ่ะ
ครับ
ทีมมาเพื่อ ซองแดงเลย
มาเพื่องานนี้นี่งานแรกเลยครับเนี่ย
เออ
ใช่ครับ
คือยังไงก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างมาเพื่อมางานนี้
ต้องมางานนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเราจะมุ่งสู่ร้อยล้านแล้วจะพลาดไม่ได้ฮะ
อ่าจริงๆคิดถึงใครไหมหรือยังไง
ไอ้นะฮะ
คิดถึงหรืออยากเจอใครไหม
คิดถึงตีตีละคิดถึงตีตีละ
คิดถึงทุกคนนั่นแหละ
อ่า
ใช่คิดถึง
คือใครโทรตามให้กลับมาหรือเปล่า
เป็นคิวฮะคิวที่จองที่เรา เขากลับมาฮะ
อ่า
ใช่ฮะ
พี่พีพี่พีรู้
แต่
เอาต่อต่อ
รู้ก่อนไหมคะว่าเขาจะกลับ
รู้ว่าเขาโทรมา
อ่า
เออ
รอบนี้หนูไม่ได้โทรไปหรอกนะพี่
เอ
นี่
อ
เขาโทรมาหาเราเอง
ทำไมเราเล่าซิว่าใครทำไมใครกล่าวกล่าวหาว่าเราเป็นคนโทรไปหาบอก
เขาโทรมาเลยเขาโทรมาแบบว่าแบบทำมันเป็นแบบแอปแอปใสๆ
เออ
แอปใสๆว่าแบบ เป็นไงบ้างอะไร
อ่า
หลอกถามสารทุกข์สุขดิบ
ประโยค ประโยคแรกคือเขาทักเราอย่างนั้นเลยเหรอ
คือเดี๋ยวโทรมาช่วงช่วงแผ่นดินไหวนี่แหละ
โอ้อุ้ย
เขารู้ก็เลยเป็นห่วง
อ๋อ
สายแรกเลยเหรอคะน้องพี
อันนี้บอก
เขาก็เลยเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยพี่
จริงหรือเปล่า
เขาถาม
บอก
นานๆ
ว่า
ไม่จริง
พี่พี่เธอบอกปวดอ่ะ
อะไรนะ
เออ
นี่แก้ให้แล้วไง
อ่า
คือคือทราบข่าว
ใช่ครับก็จริงๆแล้วที่นู่นที่นู่นมันจะ มันจะเวลากว่าผมจะตื่นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนมันเกิดขึ้นทุกอย่างจบเขากลับบ้านเรียบร้อยแล้วตอนที่ผมโทรอะไรเงี้ยแต่ว่าน่าจะเป็นเป็นสายท้ายๆอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าโทรไปเช็คก็หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรเงี้ยวันนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
โทรเช็คเพราะอะไรมันเป็นห่วงเนี่ยหรอพอทราบข่าว
ก็ก็ก็เป็นห่วงเป็นห่วงครับหมายถึงว่าจริงๆก็โทรเช็คหลายๆคนอะไรเงี้ยโทรไปหาครอบครัวด้วยโทรไปหาอ่าเพื่อนๆร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมพี่ๆที่บริษัทอะไรเงี้ยก็โทรหาหลายคนแล้วก็โทรหาอินเตอร์โทรหาพีพีก่อน
อืม
ขอโทษนะลูกของคุณอาจจะต้องลงมาเพราะเสียงมันไม่เข้าไมค์
ก็คือให้เขาเป็น อ๋อ โอ้ยเทียบไปลืมลืม
ไอ้ไอ้ลงเกินไป
คือพี่พี่กิ้นเราเป็นแบบสาย finale เหรอเราจะเป็นสาย finale ปิดท้าย
ใช่นะฮะ
จะเป็นสาย finale ปิดท้ายหรือยังไง
สุดท้ายของเขาแต่เขาเป็นคนแรกของผมนะ
แล้ว
เวลา
แล้วคนแรกเรื่องอะไรคนแรก
พี่โทรไง อ๋อ พี่โทรอะไรนะพี่
คนแรกเรื่องอะไร
พี่โทรฮะ พี่โทรหาไง
แล้วที่มาเดินแล้วคนแรกคนแรกที่โทรหา
คนแรกที่โทรหา
เรื่องแผ่นดินไหว
อ่า
พูดให้มันเต็มเต็ม
แหมเราก็รู้อยู่แล้วแหม ชงชงแล้วชงนะ
เขาพูด
แหม
เขาพูดว่าเขาเป็นคนแรกของเธอ
ก็ผมบอกว่าโทรศัพท์โทรศัพท์หา โทรศัพท์หาคนแรก
เขาพูดให้มันเต็มเต็ม
อ่า
อันนี้คือปะ
แหม ซื่อเชียววันนี้ซื่อเชียว แหมวันนี้อยู่ดีก็ซื่อเชียว
เธอเป็นคนซื่ออยู่แล้ว
ประเภทให้เหงื่อแตก
ติดร้อนเลย
แฟนรับหน่อยสิคนซื่อ
อย่าไปรู้ทำไมเธอแตกทำไม
ฮะ มันร้อนนะพี่แดดมันเยอะครับ
อ๋อ
เออ
ยืนใกล้พีพีหน่อยสิอ่ะแล้วพี่พีว่าไงพอพอพอ
เออเออ
อะไรนะ
เป็นคนแรกของบิวกิน
เป็นคนแรกของบิวกิน
ที่โทรหาตอนแผ่นดินไหว
รู้แล้วเขารู้กันแล้ว
บิวกิ้นเขาบอกว่าเราเป็นคนแรกของเขา
ที่โทรหาตอนแผ่นดินไหว
อ่ะหนูก็เป็นคนแรกที่รับสายแล้วกัน ก็ก็ไม่หนูไม่ได้โทรหาใครเหมือนกันเพราะว่าแบบว่าเหมือนโทรหาที่บ้านคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้มาตอนเย็นๆ
แสดงว่าคนอื่นไม่มีใครโทรมาหาเรานอกจากบิวกินเลย
ใช่ไม่มีใครโทรมาหาเลยพี่ไม่มีเพื่อนเนอะ
เรามีมากกว่าเพื่อนหรือเปล่าพี่
มีครอบครัว ที่รักพี่
เออ
บิวกิ้นก็คือครอบครัวเรา
ก็ ก็เป็นเป็นครอบครัวกันนะ
อาจจะ
พี่กินตกใจไหมพี่กินตอนเห็นข่าวแบบว่าประเทศไทยมีแบบ
ผมผมผม
กรุงเทพสะเทือนกรุงเทพขนาดนั้น
ผมนึกว่า fake news ครับเอาจริงๆหมายถึงว่าตอนตอนที่ดูครั้งแรกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
เออ
มันเหมือนมันไม่จริงอ่ะ
อืม
ตอนแบบดูคลิป ตึกอะไรเงี้ยมันมันดูเหมือนมันมันไม่มันดูไม่จริงอ่ะ
เออ
แล้วจนแบบเอ๊ะ ตึกนี้เริ่มคุ้นๆเริ่มแบบเริ่มเป็นแบบสถานที่ที่เราแบบเริ่มคุ้นเคยอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะแสดงว่าเริ่มจริงแล้วก็เลยก็เลยก็เลยเริ่มเริ่มดูข่าวจริงจังอะไรเงี้ยว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ อืม
แล้วก็คือต้องเช็คคนรอบตัวที่บ้านเราก็เช็คอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
มีเช็คคนที่บ้านไหมคะด้วย
อะไรนะฮะ ที่บ้านครอบครัว
เช็คครอบครัวเราไหมคะหรือเช็คพี่พีคน
หูไม่ค่อยดี
อะไรอะไรนะ
เดียว
น้องเจนแหลกค่ะน้องเจนแหลก
อ๋อ เช็คครับเช็คเช็คเช็คครอบครัวด้วยครับก็มีเจอพี่พี่โทรหาครอบครัวที่บ้านเนี่ยแล้วก็โทรหาเนี่ย อ่าแก๊งที่พี่ที่ทำงานด้วยกันแล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ย
อืม พี่พีตอนนั้นตอนนั้นเราทำอะไรอยู่ตอนเจอเกิดเหตุการณ์
วันนั้นเหรอครับวันนั้นถ่ายวันนั้นถ่ายโฆษณาอยู่
อ๋อ
ก็ทำงานเหมือนกันอยู่ในตึกเหมือนกันครับ
แต่ว่าไม่
แต่ว่าอยู่ชั้นล่างๆ
อ๋อ
แต่มันรับรู้แรงสั่นสะเทือนไหมคะมันแบบต้องอพยพอะไรกันบ้างไหม
ก็รับรู้ครับรับรู้ก็รู้สึกเหมือนทุกคนแหละครับแบบว่าหน้ามืดนิดหน่อยอะไรแต่ว่าผู้จัดการหนูเขาอุ้มหนูออกมา
โอ
อ๋อ้
ยแข็งแรงเนาะ
อันนี้อันนี้ของมีค่า
ไม่อุ้มเลย
อ๋อ
พี่หวันเจี๊ยบเหรออุ้มออกมาเหรอหวันเจี๊ยบ
พี่หยดเจพี่ออกมาพี่หยดเจบอกว่านี่เป็นสมบัติของชาติ
อ๋อ
อันนี้คือตบรางวัลยังบิวกิ้นตบรางวัลพี่หวานยัง
อะไรนะ
ตบรางวัลพี่หวานยัง
โอ้โหพี่หวานเขา สมบูรณ์อยู่แล้ว รางวัลหรือว่ารางวัลของพี่ไทยของเขา
เออ
อ่ะงงเรื่องจริง
ที่พูดมาเมื่อกี้เหรอ
เออเรื่องจริงไหม
เรื่องที่พี่หวานพูดเป็นป้าบีด้วยบ้างป้าบีใช่ไหม
บะบีอุ้มบะบีอุ้ม
มามา
เหมือนเราประคองกันออกมา
แล้วแล้วถ้าบิวกิ้นอยู่จะอุ้มพีพีออกมาไหมคะ
อะไรนะฮะ
ถ้าเราอยู่ด้วยถ้าเรา
บิวกินอยู่
ในวันเดียวกัน
อยู่ก็จะอุ้มไหมแต่ต้องกันไหม
จูงออกมาก็ได้นะเพราะว่าเขาเขาไม่ได้
จู ใช้คำว่าจู
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เหมือนกับว่าเจ็บอะไรใช่ไหมก็จูง
ถ้าบิวกินอยู่หนูคงต้องอุ้มเขาแหละพี่
เออ
เพราะส่วนใหญ่หนูก็ดูแลเขาตลอด
อ่า
คือที่ผ่านมาคือพีพีเป็นคนปกป้องบิวกิน
สุดๆ
เออ
ฮะ
โอ้โหแรงขนาดนั้นเลย
ให้ วิญญูชนใช้วิจารณญาณดูนะ
ดู
โอ้
ชนด้วยคนแล้ว
ภาษา
แบบนี้
วินยูชนภาษาเจนไหนเนี่ย
ใช้วิญญูชน ฟังดูของกระแสเยอะครับ
เออเออเออแต่ก็ปลอดภัยกันหมดเนาะไม่ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่มันกระทบกับที่พักอาศัยเรา
ปลอดภัยครับปลอดภัย ไม่มีครับ
โดอะไรเงี้ย
เออ
ช่วงสงกรานต์อยู่ยาวไหม
จ้ะ
อ่ะฝากถึงแฟนๆเขาเจอเรื่องนี้มาแบบเรา
คะทำอะไรบ้างเอ่ย
อ่า
อ๋อก็เป็นเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันครับผมที่ได้รับผลกระทบจากจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยแล้วก็ พี่ว่า พี่ว่าเดี๋ยวทุกๆอย่างพี่พี่เชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้ให้ทุกคนจริงๆครับ
จ้าอ่ะช่วงอันนี้กินครับ
ครับก็ก็เป็นกำลังใจทุกคนเช่นกันนะครับหมายถึงว่าผมว่า มัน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 เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเราเกือบจะทุกคนเลยเนาะหมายถึงว่าบางคนอ่าเจอประสบการณ์ที่ที่เลวร้ายหน่อยบางคนเจอประสบการณ์ที่อาจจะไม่ได้หนักมากอะไรอย่างเงี้ยผมว่ายังไงก็ เป็นกำลังใจทุกคนรวมถึงคนที่สูญหายเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยก็ก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยแล้วก็ขอให้ไม่มีอะไรเสียหายมากแล้วก็ขอให้ทุกคน อ่าผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ
อ่ะสงกรานต์ตั้งใจข้างหลังสงกรานต์
สงกรานต์หนูทำอะไรกันบ้างเอ่ย
สงกรานต์ก็มีมีมีรับงานด้วย
อ่า
มีร้องเพลง วันเดียวกัน
มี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 คู่ด้วยป่ะหรือว่า
มีไม่มีคู่แต่ว่าโชว์วันเดียวกัน
อ่าก็เลยเจอกันอยู่แล้ว
ครับ
พี่ก็อยู่ยาวเหมือนกัน
อยู่ยาวครับอยู่อยู่ถึงสงกรานต์แล้วก็หลังสงกรานต์ก็ยังอยู่ครับแล้วพอเลยหลังสงกรานต์ไปเนี่ย ก็อยู่อยู่ แล้วถัดถัดจากนั้นน่ะ
แล้วแล้วพอหลังจากนั้นก็ยังอยู่
ถัดจากนั้นก็ก็ก็คือยังอยู่ อยู่อยู่ไปอีกพักหนึ่งหลายเดือนเลย
เออ
อยู่
แล้วก็แล้วก็ยังรับงานได้ตอนนี้
แล้วก็ยังอยู่
แปลว่ากลับมาครั้งนี้อยู่ยาว
แสดงว่าตอนนี้คือกลับมาแล้ว
อยู่อยู่ยาวแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีกลับไปบ้างครับแต่ว่าอ่าพอ
อ่า
ตอนนี้มันเป็นเทอมสามเทอมสามมันจะเป็นอ่า dissertation มันจะเหมือนกับว่า อ่าไม่ต้องเข้าคลาสมันเหมือนกับว่าแค่ทำทำ dissertation แล้วก็ consult ออนไลน์แต่ว่า
แล้วเคยเข้าเหรออยู่นู้นอ่ะ
เฮ้ยแรงมากอะไรยังไงเนี่ยวงในนะ
อ้าว เดี๋ยวจะเอาใบปริญญามาให้ดู
โอ้
เป็นไงล่ะ
แล้วก็แล้วก็มันอาจจะต้องมีเข้าบ้างหรืออะไรที่ออนไลน์ได้ก็ออนไลน์เลยครับเลยหมายว่า
เออ
ช่วงตั้งแต่เนี้ยก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่กลับมาอยู่ที่นี่แหละครับ
แสดงว่าตั้งใจเรียนปริญญาใบนี้เพื่อพีพี
ก็ ขนาดนั้นเลย
เออ
ว่าจะเอาปริญญาบัตรหรือปริญญาใจมาให้
อ่าปริญญาใจคืออะไรฮะ
ก็เห็นไหมว่า โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มีจะทำไมนะ
ถามว่าปริญญา
จริงเหรอ
อะไรนะ
ใจ
ปริญญาต่อปริญญาใจ
พรุ่งนี้ ดริง
ไม่คนสองคนครับมาครับหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ อ๋ออ๋อบิ๊กเบรก
แล้วเดี๋ยวสี่
บิ๊กเบรก
เต็มเลย
อ่ะ
อ๋อโทษครับ
สองคน
ขึ้นทำไม
ไปยืนหนึ่ง step ลูกขอโทษนะคะ ขบวนเออเอ้ยอันแรกอันแรก ขึ้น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 คุณก็พี่มาหนึ่งสองทีครับดูที มองด้วยมองด้วยมองด้วย พี่ลี่ เดี๋ยวโทรแล้วเขาคิดถึงหนู อ่าเอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยค่ะพี่พีครับเออ
พี่พี่บิวกิ้นก็มีนะลูก
จิ้มแก้มไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเลยไม่โดนเลยจิ้มจิ้มโอ๊ย
นะคะโอเคหนึ่งสองสาม เรียบร้อยเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ